อะไรวะ มองไม่เห็นเดี๋ยวนะ เท้าห่างหน่อย เท่าไหร่ 61ว่ะ เอาตรงนี้รับรอง นี่ประมาณ 60เอาแต่ละเม็ดสวยๆหน่อยจาก ABS เนี่ย 63วัดด้วยนั่นนะ เอามาวัดนี่มา เห็นไหมไม่เท่ากันนะนี่เท่าไหร่64
อืมสี่
เกือบ64อ่ะ อันนี้ของเดิมมันนี่ของเดิมมันอันนี้เท่าไหร่จากนี้ อันนี้62เอาวันนี้ดิ64นี่เท่าไหร่อันนี้63อ่ะ63ครึ่ง 63.3.2 มิล ออกไปข้างนี้มีช่างก็ถอดมาแล้วเนี่ยเขาตีไม่ถึง ทางนี้มีคนถอดมาแล้ว พอ ถอดแล้วใส่ไม่ถึง